ลมหนาวพัดโบกโบย ดอกไม้บานตระการตา ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเราจะจัดการ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
ช่องเสือพาไป
เสือพาไปนะคะ ตอนนี้รอน้องปูอยู่
อืม อืม ก็คือว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านถามมา
จ้า
เมื่อไหร่จะจัดการกับรังต่อ อืมนะครับ
ก็กลัวว่า
เพราะว่ามันจะใกล้งานบวงสรวงแล้วนะครับ แล้วก็ นะอาจจะเกิดอันตรายนะฮะ ต่อนักท่องเที่ยวต่อ เอฟ ซี นะแล้วก็ นะคนที่มาร่วมงานนะครับคือช่วงนี้ไม่เท่าไหร่เพราะคนไม่เยอะเนาะแต่ช่วงงานคนเยอะเนาะเดี๋ยวเขาจะแตกตื่นนะ แต่ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ มีความเขาเรียกว่า มีความเหมาะสมกับช่วงเวลานะครับในการที่จะเคลียร์นะแล้วก็มีนะหลายๆ นะ คนนะฮะก็บอกว่าตรงนี้มันไม่สวยเลยเนี่ยที่มาขึงสแลนเอาไว้เนี่ยกระดำกระด่างนะหน้าออฟฟิศไม่สวยงามนะฮะเราก็จะจัดการนะเอาสแลนออกด้วยเลยนะฮะทุกอย่างจะกลับมาสวยงามดังเดิม โดยเฉพาะป้าที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะนะฮะ ว่าจังว่าจังนะนะครับทุกอย่างมันมี กรอบเวลานะฮะมี period time นะฮะที่ เหมาะสมนะฮะไม่ใช่ว่าโอ้อยากได้แบบนู้นแบบนี้ก็ต้องได้ดังใจทุกอย่างมันไม่ใช่นะ
ป้าฝรั่งเศสถามหาเหรอ
เออว่าไม่สวยว่าขี้เหร่จังเลยทำให้ บริเวณนี้ที่เคยสวยงาม
บอก
มัน ดูไม่ด
เขาเขาเป็น
ี
เอฟ ซี เราเนาะ
เออแกเป็น เอฟ ซี แกดูตลอด
ดูให้เราตลอด
โหย่าเดี๋ยวเราต้องหาไอ้กรรไกรมาตัดกิ่งด้วยนะเนี่ย มันจะทิ่มตาแล้วอ่ะ
เออใช่
มันมีมีดไหมแถวนี้
กันไกลนะ เปิดประมาณกลางแล้ว
ไม่เป็นไรย่าเราเราเราเคลียร์รังต่ออย่างเดียวก่อน เดี๋ยวต้องไปหากรรไกรตัด ตัดกิ่งนะ ไม่ให้มันมันจะโดนตาเนี่ยเวลาเดินมันจะโดนตา
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูซาก
ก็นี่ไง
เฮ้ยแม่ย่า
ย่า รู้ไหมว่าย่าทำ
จริงดิ
เออระดับย่าสักอย่าง
อ๋อรังใหญ่ปานนี้
ระดับย่า
ระดับย่าสยาง
แมนแล้ว
มันบอกข้างบนนะบอก
แมน
มันไปแล้ว
เพราะว่ามันถึงเวลาที่มัน
เอ้ารังมันเป็นแบบนี้บ่ย่า
ลูกแล้ว ก็เป็นแบบนี้แล้วนะอย่างนี้แล้วนะ ดำๆบ้างแล้วนะ
เอ้ามันเป็นกลมๆ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
เพราะว่ามันมันคือมันไข่แล้วก็มันออกเป็นเป็นเป็นอันนี้หมดแล้ว
คือมันแก่แล้ว
มันแก่แล้ว
ตัวอ่อนไม่มีเลย
หมดอายุไข่ตัวอ่อนไม่มีเลยคือมันอายุไข่มันหมดแล้ว
อืม หญ้าปกติเนี่ยเขากินตัวอ่อนมันได้ใช่ไหม
ใช่กินตัวอ่อนเนี่ยคือตอนเดือนที่ข้าวเขียวอยู่นะตอนนั้นน่ะกินแต่ว่าตอนนี้ข้าวมันสุกแล้วก็คือมันก็
อ่า อ๋อ มันก็มากับหน้าฝน
มันก็จะออกหมดใช่มันก็จะออกหมด
อ๋อ
แล้วเราก็ ถึงเวลาที่เราจะทำให้มันกลับคืนปกติ
เออ เพราะว่าป้าฝรั่งเศสอะเขาพูดถึงบ่อยมากเลยเรื่องรังต่อเนี่ย
ใช่
เขาอยากกิน
อืม ไม่รู้ เขาบอกว่าต่อเนี่ยหัวเสือ
คือต่อเนี่ยคือเราเราเอาไว้
แต่เสือเนี่ยหัวหมาแกบอกอย่างนี้
<laughs> อะไรนะพี่เสือ
ไม่
เดี๋ยว
ต่อนี่คือเราเอาไว้เนี่ยคือต่อเงินต่อทองเป็นสิริมงคลนะแต่ว่ามันหมดอายุไขแล้วก็เราก็ต้องเอาออกไป
เออ ใช่ อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต่อมาต่อมาอีก
เอาไอตอนแรกๆบอกว่ามาอะไรนะมาจำศีลบอก
มาจำศีลออกพรรษา
ลุงบอกว่ามาจำศีล
อืม
เดี๋ยวเพื่อนก็ไปเองเพื่อนไม่ต้องทำอะไร
อืม
นี่หมดเวนี่หมดเวลาเพื่อนก็ไปแล้ว
เพิ่นออกพรรษา ออกพรรษาลาพระเจ้า
ไปแล้วเราก็เอาออก เตรียม เก็บหรือสแลมบอก
เอาเอาเอาอันนี้มาใส่ก็ได้ใส่แล้วเดี๋ยวพี่เอาออกเอง เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่ โทรมางอคอยจะมา
แล้วกิ่งหนึ่งมันไปไหนล่ะกิ่งหนึ่ง
โอ้ ใหญ่พ่อปานหน้าคนเลย ตาย เอ้าเกือบน้อย ป้า ตอนตอนส่องเบิ่งมันเป็นกลมๆที่จริงมันเป็นแบบนี้เนาะ
เออตอนนั้นทำไมมันเป็นกลมเหมือนหัวเสือเหมือนหัวสิงโตเลยย่า
มันก็เป็นสัน อ่าตอนนั้นมันก็อันนี้ถ้ามันถ้ามันอะเราเอาถ้ามันมันไม่มันไม่อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละเอาลงมาน่ะแต่ว่ามันนี่มันคาเล็ก
ดูดิพี่พี่พี่เสือมันมันมันเหมือนกระดาษเลยเนาะมันเอาอะไร
เหมือนกระดาษ
ที่
เหมือนกระดาษลัง
มันเอาอะไรทำวะ
ไม้ดอก
ฮะ
ไม้ดอก
อ๋อ
ไม้ที่มันผุน่ะนะ
อ๋อ
ไม่คาบมาคาบมาบ่ย่า
แมน แมน
มันพยายามมากเลยเนาะ
พยายามมากเลย
นี่ไงมันมีอยู่
เป็นไม้ไม้ที่มัน ไม้ที่มันผุนะที่ไม้มันผุมันก็ไปเอาทีมละเล็กละน้อยมานี่แหละทำ
เออมันพยายามมันเก่งมากเลย
มันเก่งมากเลยนะมันช่วยกันทำบ้านมันนะ
อืม
ขนาดมันยังได้บ้านหลังบักใหญ่
อืม
มากับฝนแล้วก็ไปกับหน้าหนาว
ไปกับหน้าหนาว
เออ ก็แปลกดีเนาะธรรมชาติมันมีอะไรที่แปลก
เอา ยังไงต่อ เปิดประตูนี้ได้
ๆอืม เพราะว่าจะเปิดผ้าม่านกั้ง
ดูกันเลย
อันนี้น่าเอาออกเนาะ เวลาเดินกลางคืนอันตรายนะเนี่ย
ใครจะไปยกได้
ฮะ
หนักจะตายต้อง
มันเป็นที่ดักเหล็ก
ต้องเอาไอ้ที่ต้องเอารถไถเมื่อมาดึง
อืม นั่นแหละพูดถึงว่ามันน่าเอาออกไม่ไม่อยากให้มันอยู่ใกล้ๆทางเดินนะบางทีคนไม่รู้เนาะเดินเดินก้าวกลางคืนนะอืมนั่นแหละ
เออเดินก็ใช่ อันนี้นะมันเขาเอามาทำไม
ที่ดักเหล็ก
ที่ดัดเหล็กตอนที่ทำมันบอก
อ่าเวลาเรามีก่อสร้างอ่ะดักเหล็กไม่ให้มันงอนะที่เราซื้อมามันจะงอมาไง นี่ลุงใช้เป็นคนเดียวนอกนั้นไม่มีใครใช้เป็น
ถ้านั้นก็ หงายพากันหงายคว่ำลง คือไม่ให้อันตรายคว่ำลงไปก่อนใช่
อ๋อความลงไปก่อนใช่ไหม
บออันนี้เพิ่นเพิ่น
ถ้าเราออกไม่ได้เราก็คว่ำไปก่อน
มันหนักไหมอะ
เพิ่นอันนี้แล้วไง
ก็หลายๆคน ช่วยกันงัดคว่ำลงก่อน
ก็เอาก้อนอิฐไอ้นี่แล้วไงนั่นไงเพิ่นก็เอาก้อนอิฐอันนั้นแล้วอะ
เอาก้อนอีกกับมือก้าวกลางค่ำกลางคืนเนาะเสือเนาะมัน
ไม่มีไผหมดไปแล้ว
อืมค่อยก็ว่า
เป็นงานเป็นการ คว่ำลงก่อนนะนะไม่ให้ เสียวอยู่นะคอยกระดาษ
นี่รู้แล้วรู้แล้วย่าเราเราคว่ำไม่ไหวหรอก
เป็นอัน เออก็เอาอิฐนั่นแหละไปใส่
อันนี้ไปสวม เออ
ไปสวมไว้
เออเราคว่ำไม่ไหวหรอกมันหนัก นี่ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ หลังเสียพอดีแล้ว
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ นี่ไง เออพอดีเลย อาหารก็มาดูซิว่าเราทำได้พอดีเราเก่งมากเลย
เราต่อไปเราก็จะพัฒนาตัวนี้แหละมาจากมาทำ
อ้าวพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเราก็จะ
พัฒนา
ค่อยๆปรับภูมิทัศน์
น้ำมันน้ำมันแห้ง
ไปเรื่อยๆ ให้สวยงามไปเรื่อยๆ
อืมกวาดไปน้ำมันแห้งและ
น้ำมันแห้งแล้วก็จะมาพัฒนาแถวนี้แหละ
น้ำมันแห้งแล้วก็กวาดเอาอันแปรงมาขัดขัดขัดแล้วก็กวาดได้แล้ว
อืม โอเคแล้วอันนี้อะไรเนี่ยฮะ มาอยู่ทำไมเนี่ย โอ้ มันใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่ได้เอาออกแล้วมั้ง อืม
อันนี้มันอยู่ตามทุ่งนาเนาะปกติเนาะ
อืม
เวลาเราเกี่ยวข้าวก็จะเริ่มมีดอกสีเหลือง อืม
ดึงออก
เราไปกินข้าวก็แล้วค่อยมาทำพัฒนาตรงนี้แหละเอาหน้าออฟฟิศนี่แหละ เอาออกแล้วก็ถูบอกเมื่อมันทำเสร็จแล้วดิ
อ๋อบาเบอร์ทำโอ้
อ๋อเออไปดูไปดูไปดูไป
ตื่นเต้นไปดูไปดูไปดู
ไปดูไปไปดู
ดูไปดู
โอ
ไปดูไป้ดูโอ้โห
ถึงกับขนลุกเลย
เออ
ออฟฟิศไม่ใช่
เข้าทางนี้นี่เข้าทางนี้
เออเรามีประตูออฟฟิศแล้วเราเข้าออฟฟิศป่ะป่ะ
เข้าประตู แมน เราต้องเก็บ
เขาทำโกดังเสร็จแล้ว
เราเมื่อทำเสร็จเมื่อคืนกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินชมข้างนอกรอบสามร้อยหกสิบองศาก่อน นี่คุณผู้ชมนี่นี่นี่
ยกคนเดียวได้หนิมันเก่งเลย
ตึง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  ฝีมือของ ช่างมืดโอ้โห ฟ้าด โอ้ไม่ธรรมดา นะหลักๆคือบ่าวมืดทำนะฮะพวกเราก็มีส่วนเล็กๆน้อยๆนะ ในการยกนะเพื่อให้มืดไปยิงเอน็อตเนาะนะครับ
เก็บเศษเหล็กเศ
ว้าวไม่น่าเชื่อ คลังสินค้า
ไหน
คลังเก็บน้ำปลาร้าของเรานะฮะ
นี่ไงมีดมืดโอ้
ฮะ
ยมาอยู่ตรงนี้
อืมเวลาหาไม่เจอ โอ้
แกะ
สวยงาม มาตรฐานมิดชิดนะฮะ
แล้วเราก็เก็บไอ้นั่นนะสแลมเขียวแล้วนะ
เก็บทุกอย่างแหละวันนี้ต้องเคลียร์ทุกอย่าง
เก็บ รอบๆแถวนี้
เอ่อน่าจะมีงานใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือป้าให้ ขนขี้งัว มาใส่แปลงดอกไม้
ที่บอกมันยังไม่แห้งฝนมันยังไม่ได้
อ่าป้าบอกเมื่อเช้าเลยนะ
นี่บอกมันไม่
อืม
คนได้บ่มันยังไม่แห้ง
แห้ง มันไม่แห้งมันก็ใส่ไม่ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวเราผู้จัดการแผนก ดูแลวัว
ประสานงาน
ประสานงานบ่ คอยว่ามันยังบ่ได
ผู้จัดการดาด้า
้มันยังบ่แห้ง
โอเคเป็นอันเสร็จแล้ว
จะหอมจะแต่หอมที่หัวเผือก ไป
ทำความสะอาดรอบออฟฟิศ เก็บเศษเหล็กเศษล้า ให้เรียบร้อยโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ปะ ไปกินข้าวกันคุณผู้ชมนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะฮะ
เอากระเป๋ากันกระเป๋ากัน
อย่าลืมชมย้อนหลังแล้วก็ติดด่านให้ด้วยนะครับ
กระเป๋ากันอยู่สิเลย สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวกระเป๋าใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยู่ใส่ไปเอากันเด้อ